เฮ้ยวันนี้อากาศสดใสเป็นวันที่ดีมากๆเลยล่ะโอ้โห วันนี้วันดีแต่ว่าวันนี้เอมมี่เป็นตำรวจแต่ว่าไม่มีโจรเลยอะแล้วก็ไม่มีนักโทษด้วยโอ้โห ไม่มีใครสักคนสงสัยเราอะต้องไปจับโจรเองแล้ว โอ้โหดูสิคุกของเราช่างว่างเปล่าเหลือเกิน เหนื่อยจริงๆเราจะต้องออกไปจับเองเหรอเนี่ยไม่มีคนอื่นไปจับให้แล้วใช่ไหมเอาล่ะในเมื่อไม่มีใครมาอยู่ช่วยเราแล้วล่ะก็นะเอมมี่ก็ต้องทำเองแล้วใช่ไหมล่ะเฮ้ย คิดแล้วก็เหนื่อยจุงเบยนั่นไงตรงนั้นมีเมืองอยู่ใกล้ๆเราแสดงว่าจะต้องมีโจรอยู่แถวนั้นอย่างแน่นอนแค่เราจะต้องตามสืบ ไหนดูซิไม่มีใครสักคนโอ้เดี๋ยวก่อนทำไมโจรมันเดินแบบว่า เดินเล่นบนนี้อ่ะโอ้โหโจรเพียบอย่างนี้ก็จับง่ายละสิวันนี้เป็นวันดีจริงๆด้วยวันที่แสนที่จะโชคดีเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปดูตามบ้านยังไงล่ะเพราะว่าปกติเวลาเราเป็นตำรวจเวลาจับโจรเนี่ยเราอ่ะจะต้องไปดูตามบ้านแล้วก็คอยสอดส่องยังไงล่ะแต่ตอนนี้โอ้โหโจรเพียบเลยอ่ะวันดีจริงๆเลยนะ โอเคเอาล่ะน้องโจรนี่มาแล้วโอเคเราจะต้องอุ้มเขาอุ้ยไม่ใช่อุ้มต้องจับเขาอ๋อนายหนีไปไม่ได้หรอกนะเข้าใจหรือเปล่าฮะ หนีไปไม่ได้นะฉันจับนายไว้แน่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายจะไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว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 นายจะไปไหนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเขาหนีไปได้อ่ะโอ้โหแค่จับโจรคนแรกก็พลาดซะแล้วโอ้เอาไงดีอ่ะสงสัยเราจะต้องมาจับโจรคนหนึ่งใหม่แล้วล่ะนะเฮ้ยเหนื่อยจริงๆอุตส่าห์เป็นวันดีแท้ๆแต่ว่าโจรกลับหนีไปเฉยเลยโอ้ไปจับใหม่ก็ได้เฮ้ย โอ้โหอยู่ดีๆโจรก็หายไปเฉยเลยโอ้เอาล่ะงั้นก็เอาคนนี้ก็แล้วกันนี่ใกล้ๆจับไม่ได้จับกด E เพื่อจับนี่จับมาได้แล้วโจรนี่เอาใส่หลังรถไว้ปุ๊บจากนั้นก็กลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่กลับกรมตำรวจโอเคชืบเลี้ยวแล้วก็วิ่งเอ้ยไม่ได้วิ่งโอ้ต้องขับรถไปตรงนี้นี่ตรงนี้อุ้ยชนโอ้ยแย่แล้วรถเสียไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาโจรลงมาก่อนดีกว่าโอ้โจรของแรกของเราโอ้โห คนแรกนั้นเนี่ยโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ นี่โอเคนี่คือคุกบ้านใหม่ของนายนะ โอ้นายอ่ะต้องแบบว่าใส่เครื่องแบบที่ฉันเตรียมไว้ให้นะ โจรคนแรกของเราทุกคนได้มาทั้งหมด10เหรียญเย้10เหรียญแรกของเราโอ้นายน่ะจะต้องอยู่ดีรู้ไหมนะฉันอาจจะไปเอาคนอื่นมาเพิ่มโอเคเปล่า โอเคข้าน่าจะแบบว่าเข้าใจตรงกันนะ งั้นเราก็ไปดูโจรคนอื่นดีกว่านี่สปานคารถมาใหม่นี่โอเคต้องขึ้นขับแล้วเอาล่ะเราไปหาเมืองดีกว่า ในเมืองดูเหมือนว่าจะมีแบบว่าโจรเยอะมากเลยนะน่าจะมีทั้งวันเลยแหละวันนี้ อย่างนี้ก็ง่ายในการจับโจรนะเซ่ ง่ายมากง่ายมากโอเคนี่มาถึงแล้วอ้าวว่างเปล่าอ๋อกำลังดาวน์โหลดใช่ไหมล่ะอ๋อเพื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วโจรก็จะมาแต่ว่าเวลาเราไปไกลๆเราจะมองไม่เห็นใช่ไหม น่าจะเป็นแบบนั้นนะเอาล่ะเอาคนนี้ก็ดีกว่านี่ใกล้ๆจับง่ายด้วยโอเคหลังรถอยู่ไหนหลังรถอยู่นี่นี่ใส่ไว้เลยจากนั้นเราก็กลับกรมตำรวจ วิเราได้มาทั้งหมด20เหรียญแล้วเย้ อ๋อทีนี้เราก็มีตังโดยการจับคนมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ แต่ดูเหมือนว่าโจรคนนึงเนี่ยเราอ่ะจะได้ทั้งหมด10เหรียญนะถ้าโจร2คนเราก็ได้แบบว่า20คนเอ้ยไม่ใช่20เหรียญพูดผิดตลอดเลยเรา เอาล่ะนี่มาใส่คุกเอาไว้นะหวังว่าพวกเขา2คนเนี่ยจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหม ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นั่นแหละนะเพราะว่าเขาอยู่กัน2คนไงก็คงไม่ทะเลาะกันหรอกอะไรเนี่ย free time หมอข้างบนน่ะอ๋อเป็นเวลาว่างของพวกโจรใช่ไหมล่ะเขาจะทำอะไรก็ได้ซึ่งเป็นเวลาว่างนั่นเองเอาล่ะในเมื่อเป็นเวลาว่างของโจรโจรทำอะไรก็ได้งั้นเราก็ไปจับโจรมาเพิ่มดีกว่านะ เอาล่ะหวังว่านักโทษพวกนั้นจะไม่หนีใช่ไหม เอาล่ะนี่เข้าสู่เมืองแล้วก็หาโจรต่ออ๋อมาแล้วโอ้ เราขอเข้าไปในตัวเมืองเลยก็แล้วกันนะในลึกๆเลยอ่ะโอ้ มีธนาคารด้วยเหรอโอ้โห มีร้านขายนี่ด้วยฮอทดอก เอาล่ะเอาคนนี้เลยก็แล้วกันนายเธอคนนี้น่ะจับนี่จับได้เรียบร้อยโอ้โห มีรถชนกันตึงตังด้วยอ่ะโอ้โห แบบนี้สร้างได้ดีมากเลยนะโอ้เอาล่ะ ต้องขับรถออกก่อนชึบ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 โอเค เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเอมมี่เกือบชนเอมมี่เกือบชนแน่โอ้โห เอาล่ะนี่มาแล้วโอเค นักโทษคนที่3ของเรานะนายน่ะจะเป็นเพื่อนใหม่ของเพื่อนๆนักโทษทั้งหลายนะเอ้ยไม่ใช่นายเธอต่างหากโอ้โหนึกว่าจากผู้ชายมานะเนี่ย โอเคปล่อยไว้เรียบร้อย อะไรอ่ะ เขากำลังทำอะไรอ๋อไปออกกำลังกายเหรอ อะไรเนี่ย run run อ๋อโอเค run อ๋อโอเคโอ้โห เธอคนนั้นน่ะยกดัมเบลได้ด้วยเหรอโอ้โหหนักไหมนั่นน่ะหวังว่าคงจะไม่หนักนะโอ้โจรพวกนี้ กำลังทำอะไรเอ่ยเขาแบบว่าจะไม่ทำอะไรที่มันแบบดูแปลกๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเธอไม่คุยกับเราเลยแม้แต่นิดเดียวอ๋อคุยกับตำรวจหน่อยสิ อ๋อ ร้านหนูได้เวลากินข้าวแล้วใช่ไหมโอเคกินให้อร่อยนะอ๋อเอมี่อ่ะจะไปจับโจรต่อนะทุกคนนะโอ้โห ชนรถพังยับเยินเลยนะฮึบฮึบนี่หลบซิกแซกโปรหลบอย่างโปร โอ้โหแล้วก็ชนอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเอาล่ะในนี้จะมีนักโทษคนไหนที่น่าสนใจบ้างนะ เอาคนนี้บ้างดีกว่านะเอาผู้ชายบ้างผู้หญิงเยอะมากเลยโอเคบอกว่าหลากหลายนะหลากหลายเอาใส่หลังรถไว้จากนั้นเราก็กลับบ้าน โอเคเอมมี่เริ่มชินกับรถคันนี้แล้วสิรถคันนี้มันดูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ หัวมันสูงอ่ะอ๋อแล้วก็เราก็จะต้องเอาโจรเนี่ยกลับไปทีละคนทีละคนเหรอ เอากลับไปทีแบบว่าเยอะๆเลยไม่ได้เหรอโอ้โหถ้าว่าเพื่อนคนไหนมีวิธีนะที่สามารถเอาโจรกลับไปเยอะๆได้เนี่ยบอกเอมมี่ด้วยนะเอมมี่ไม่รู้อ่ะ แล้วก็โจรพวกนี้ก็เดินแบบว่าเดินเพ่นพ่านตรงนี้ไปเรื่อยๆเหรอ เรามีนักโทษทั้งหมด4คนด้วยกันนะทุกคนนะอ๋อเราก็จะได้ทั้งหมด40เหรียญนะโอเคเฮ้ยเริ่มมีขยะทิ้งแล้วแล้วเขาก็เริ่มขุดรูหนีเฮ้ยทุกคนโอ้โหแสดงว่าถ้ามีโจรเยอะๆเนี่ยเราอ่ะก็จะแบบว่าต้องลำบากในการกบหลุมใช่ไหมล่ะโอ้โหแย่แล้วเริ่มทิ้งขยะกันลงเกลื่อนกลาดเลยโอ้ดูแลไหวไหมเนี่ยโอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวขอเอมมี่ไปจับโจรเพิ่มดีกว่าโอ้ดูเหมือนว่าเราได้140เหรียญแล้วนะโอเคเยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่ใช้ได้แล้วนะ4คนเนี่ยเราก็รอดแล้วนะนี่เข้าสู่เมืองจับโจรเอาโจรคนไหนดีล่ะ อันนี้ก็แล้วกันนะคนนี้มาเลยเธอเอาจับผู้ชายมาเฉยโอ้ไม่เอานะเอาใส่หลังรถไว้ก็แล้วกันนะ จากนั้นเราก็เอากลับที่กรมเลยก็แล้วกันชึบนี่โอเคเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะทุกคนเราก็แค่แบบว่าขับรถไปขับรถมาแต่มันก็จะแบบว่านานหน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยจับได้ทีละคนไง เฮ้ยทุกคนเอมมี่เริ่มเหนื่อยแล้วแหละตรงนี้เนี่ยคือแบบเขาทิ้งขยะกันเกลื่อนกลาดเลยอะเอมมี่ดูเหมือนว่าเนี่ยเราจะต้องจ้างไม่ใช่จ้างคนมาแล้วแหละนี่จ้างคนมาจ้างมาโอเคเอาสัก4คนเลยก็แล้วกันนะ4คนแล้วก็โจร คุมกันไปทีละคนกันเลยเอาตำรวจโอ้เดี๋ยวตำรวจทำไมไปอยู่ข้างนอกอ่ะเข้ามาเข้ามาเร็วโอ้เดี๋ยวทำไมเราลบ20เหรียญอ่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนนะอ๋อเหนื่อยจุงเบยโอ้โหมีตำรวจแล้วจะช่วยอะไรมั้งไหมเนี่ยโอเค ทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมีโจรทั้งหมด7คนแล้วนะเมื่อกี้เอมมี่ไปจับเพิ่มมาโอ้เหนื่อยเหลือเกินเอาล่ะขณะนี้เวลา 10:44 น.เราก็จะต้องขอตัวลาคลิปไปก่อนแล้วนะโอเคแต่ในวันนี้บ๊ายบายโอ้โห ดูสิวันนี้เราจับโจรได้เยอะเลยนะแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันอะเฮ้ยเหนื่อยใจจุงเบย